นี่ครับฝรั่งนะครับที่เราเตรียมเด็ดยอดไว้แล้วนะ ส่วนหนึ่งนี่เขาก็จะออกดอกนะครับพอแตกยอดใหม่มาปุ๊บนะครับฝรั่งจะมีดอกทันทีเลยคู่ใบที่สามครับ มีหมดเลยใครกลัวบอกปลูกหงเป่าสือแล้วไม่มีดอกไม่ไม่ติดลูกครับมาดูเลยครับ เห็นไหมครับ ดอกครับ ดอกทุกกิ่งนี่ครับกิ่งนี้ก็มีครับนี่ครับ กิ่งนี้ก็มีนะครับดอกหมดนะครับเนี่ยดอกครับติดดอกดอกบานแต่ในส่วนบางกิ่งนะครับถ้าเราจะเปลี่ยนยอดเราก็ตัดออกมาครับเนี่ยตัดออกมาแล้ว จากกิ่งนี้แหละนะครับที่เราเต็ดยอดใหม่ๆเขาก็พร้อมที่จะมีตาขึ้นมานะตาเยื่อจะรีบจะแทงแล้วนี่นี่ปุ่มเนี้ยนะครับ เนี่ยเป็นกิ่งที่เหมาะสำหรับการที่ไปเปลี่ยนยอดครับ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนยอดกันนะครับกับต้นตอที่เราปลูกไว้ครับ อย่าไปครับ
อืม ตามไปค่ะ
กิ่งตอน
อ่า อันนี้กำลังจะ
กิ่งตอนที่เราปลูกลงดินเลยครับไม่มีการรองก้นหลุมครับ นะครับกิ่งตอนที่เราชำใส่ถุงแล้วกดขุดเป็น หลุมหลุมปลูกเสมอกันกับ เบ้านะครับกับเบ้าที่เรามาเลยครับปลูกลงไปปั๊บ เห็นไหมครับเขาเก่งมากเลยนะครับนี่คือ ฝรั่ง กิมจูนะครับติดง่ายครับเนี่ยเราอาศัยความเก่งของเขา ตัดทิ้งไปเลยนะครับไม่เป็นไรนะเพราะว่าต้นนี้ติดแล้วเห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ต้นนี้ครับเปลี่ยน
เปลี่ยนยอด
เปลี่ยนยอดใหม่เลยนะครับ ฝั่งนี้ตะวันออกครับฝั่งนี้ตะวันตก
เป็นสายพันธุ์ใหม่
ถ้าเราจะหลบแดด เดี๋ยวเราใช้กิ่งไหนดีกิ่งนี้ดีกว่าเนาะ เลือกกิ่งพันธุ์ครับ ตัดมานี่ นี่ครับ กำลังพอดีครับ สีกำลังเขียวเข้มตานี่มีตาขึ้นแล้วนะครับมีตาออกมานะครับมีตาตุ่มๆออกมาเดี๋ยวเราจะ ธรรมดาก็ใช้สองข้อตาก็ได้นะครับใช้คู่เดียวเนี่ยครับเดี๋ยวนี้มันมีสองข้อตาเดี๋ยวผมจะลองดู เอาเอาข้อคู่เดียวคู่บน นี่เอาใช้คู่นี้ ตัดนี่หน่อย อ่ะทีนี้ก็ ที่ต้นเลยครับ เอาให้มันอยู่ฝั่งไหนดี เราจะให้อยากอยากให้กิ่งอยู่ฝั่งนี้อ่ะฝั่งนี้ บากลงไปเลยครับ บากกิ่งลงไปผ่ามาครับนี่ครับ แล้วก็ เดี๋ยวก็ผ่านะครับ เวลาตัดกิ่งครับเรามีดล็อกแขนไว้นะครับ เราก็เอากิ่งพันแล้วก็ดึงกิ่งครับ มีดให้อยู่ที่เดิมนะครับเราไม่ไม่ขยับเขยื้อนก็จะทำให้แผลเรียบครับลักษณะนี้ แล้วก็ก็เสียบลงไปครับ เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป ให้ข้างใดข้างหนึ่งติดนะครับผมเอาข้างนี้ติดนะครับข้างตะวันตกติดนะครับ รู้สึกว่าใบจะโชว์เยอะเกินไป ในเวลาห่อแล้วจะนั่นนะครับก็ตัดออกหน่อยแต่งให้สวย ครับ เทปพันนะครับเทปพัน กิ่ง กรีดออกไปเลยตานี้นะครับไม่เป็นไรติดแล้วครับ แล้วก็จับพันเลยครับ ให้แน่นนะครับ รอบแรกให้แน่นก่อนมัด ให้เข้ากันให้แน่น ถ้าเราได้มีโอกาสเอาใส่ไว้ในใต้ร่มเนี่ยเราก็จะไม่ต้องพันมิดก็ได้ให้ห่างๆแบบนี้นะครับก็จะติดแล้วนะครับแค่นี้แต่ว่านี่มันอยู่กลางกลางฝนนะครับเราจะห่อ กิ่งให้มันมิดนะครับหลังจากเราทำแน่นแล้ว ปานีตหน่อยนึงมีเวลานะครับเราก็จะใช้ให้ แผ่น พลาสติกเนี่ยปิดทุบนะครับ พันทั่ว นะครับบริเวณแผลแล้วก็จะพันขึ้นมาปิดยอดไว้ไม่ให้น้ำฝนที่ตกลงมาไหลเข้าไปในยอดนะครับ พันจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ พันไว้ให้มิดนะครับ นี่ครับ พันไว้เลยมิดไว้ก่อน เพื่อความชัวร์ พลาสติกเราไม่สนใจ เรามีเยอะ ครับแล้วก็พันลงมา ครับก็ เรามัดแน่นแล้วนะครับจริงๆแล้วแน่นแล้วเราก็ พันพันพันแล้วก็ผูกเชือกไว้ มัดตึ๊บ ครับเป็นอันเรียบร้อยอีกเจ็ดวันมาดูเจ็ดแปดวันลองมาดูนะครับถ้ามันแตกนี่เราก็จะกรีด ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูผลครับกิ่งนี้ไม่ตายนะครับมีตาข้างๆขึ้นมาแล้ว โอเคครับ